สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับวิชาสุขศึกษานะคะ โดยคุณครูนันทิยาคุ้มเขียมนะคะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะคะ การป้องกันอันตรายที่บ้านและโรงเรียนนะคะ วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ การขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายที่บ้านและโรงเรียนนะคะ เรื่องนี้ก็สำคัญมากนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือที่โรงเรียนก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ หรือว่าเหตุที่เราไม่คาดคิดนะคะ เมื่อเกิดเหตุ ขึ้นที่บ้านและโรงเรียนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสื่อสารเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะคะ เพื่อให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและถูกวิธี ดังนั้นผู้ขอความช่วยเหลือควรรู้จักวิธีการขอความช่วยเหลือที่ถูกต้องดังนี้นะคะ มาดูอย่างแรกก่อน มาดูบุคคลที่ควรขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายนะคะ เมื่อเกิดเหตุร้ายที่บ้านก็ควรขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่นะคะ ผู้ปกครองหรือผู้ที่อยู่ในบ้านถ้าเกิดไม่มีใครอยู่ในบ้านก็อาจจะเป็นคนข้างๆบ้านก็ได้นะคะ ต่อไปเมื่อเกิดเหตุร้ายที่โรงเรียนก็ควรขอความช่วยเหลือจากครูจากเพื่อนหรือคนอื่นๆในโรงเรียนอย่างเช่น นักการภารโรงหรือว่าแม่ครัวนะคะ ถ้าเกิดใครอยู่ก็สามารถขอความช่วยเหลือได้ในตอนนั้นนะคะ ต่อไปมาดูอย่างที่2ก็จะเป็นเรื่องของคำพูดและท่าทางการขอความช่วยเหลือนะคะ หนึ่งก็จะร้องตะโกนเสียงดังเพื่อขอความช่วยเหลือหรือโบกมือเพื่อให้คนอื่นเห็นนะคะ ไม่ใช่ว่า พอ รู้สึกว่าตัวเอง บาดเจ็บหรือว่ามีเหตุอะไรก็ไม่พูดอย่างนั้นก็ไม่มีใครมาช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องพูดเสียงดังๆให้คนอื่นได้ยินนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่2บอกลักษณะอาการบาดเจ็บให้ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่ว่าเจ็บที่เท้าไปบอกว่าอุ้ยเจ็บที่แขนอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคนที่มาช่วยก็ปฐมพยาบาลไม่ถูกนะคะ ต่อไปข้อที่3ขอความช่วยเหลือด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ไม่ใช่ว่า พูดอะไรที่แบบว่า ไม่สุภาพนะคะ หรือว่าพูดอะไรที่แบบว่าคนช่วยคือไม่อยากช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องพูดสุภาพด้วยนะคะ ทีนี้มาดูถ้าเราปฏิบัติตนเพื่อขอความช่วยเหลือได้อย่างถูกต้อง จะทำให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและถูกวิธี โดยเฉพาะการปฐมพยาบาลเบื้องต้น จะทำให้อาการบาดเจ็บบรรเทาความรุนแรงได้นะคะ ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเจ็บตรงไหนก็บอก คนที่มาช่วยนะคะ แล้วก็คนที่มาช่วยก็ ปฐมพยาบาลให้ ถ้าเกิดปฐมพยาบาลถูกต้องอาการเจ็บนั้นก็จะลดลงนะคะ ทีนี้ มาดูใบงานของสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก ลงในวงกลมหน้าคำตอบที่สรุป ความรู้เรื่องการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายที่บ้านและโรงเรียนได้ถูกต้องนะคะ ครูก็มี ข้อความมาสองข้อความนะคะ ข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของเมื่อเกิดเหตุร้ายควรสื่อสารด้วยความรีบเร่งเพื่อได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะคะนักเรียนคิดว่าข้อนี้ถูกก็ขีดถูกไปด้านหน้านะคะต่อไปข้อที่2เมื่อเกิดเหตุร้ายควรสื่อสารให้ถูกต้องเพื่อจะได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและถูกวิธีนะคะใครคิดว่าข้อนี้ถูกก็ขีดถูกข้อนี้นะคะ สองข้อนะคะไม่มากนะ ทีนี้ ทำเสร็จก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ โอเคสัปดาห์นี้ คุณครูก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ